ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนหญิง เด็กหญิงนุจรีอินขำได้มากล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่หนูนะคะเป็นตัวแทน ที่หนูเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดวังไคร้คนหนึ่ง หนูรู้สึกดีใจที่ได้มาศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ เพราะโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ได้สอนให้หนูเป็นเด็กดี มีความรู้และสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ถ้ามีโอกาสนะคะ หนูจะกลับมาพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ